สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ศรีสะเกษขุนหารค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ศรีสะเกษขุนหารนะคะมื้อวานนี้นะคะพี่น้องคะมื้อวานนี้นะคะ อ่าในตารางกับเขาเด้อค่ะพี่น้องคะหนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะอ๋อนี่พี่ว่าผิดในตารางเขาหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องคะบัดนี้เขาวิ่งเขาวิ่งเก้าตัววงกลมเลยค่ะเก้าเนี่ยเป็นตัววงกลมนะคะปูละหายวิ่งแปดกับเก้าเขาวิ่งเก้านะคะตัวต้องระวังก็คือหนึ่งมานำกันเลยค่ะพี่น้องคะจับคู่กันมาเลยค่ะหนึ่งเก้าบัดนี้นะคะแนวทางของปูกับเขาหนึ่งอ่าอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเขามาเป็นตัวตัดเลนนะคะเขามาเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะพี่น้องคะคู่ตัดเลนนี่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะพี่น้องคะปูเรามีแนวทางมาฝากแล้วนะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะเบิ่งแล้วด้วยสิมาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะว่ามื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเนี่ยแนวทางของปู่ศรีสะเกษขุนหารอ่ามีตัวใดแน่นะคะพี่น้องคะ พอดีปู่เรากะ อ่าซอยเขาเจ้าเฮ็ดเนาะพี่น้องถม ไอ้ที่ ปู่เราถมดินนะพี่น้องคะอืมถมดินไว้เฮ็ดศาลานะ ปู่เรากะ ซอยเพิ่นเฮ็ดเนาะปู่พอท่านได้เฒ่าดิพี่น้องปู่ยังหนุ่มอยู่นะคะพี่น้องคะเออแต่ว่า อันเพิ่นพากันเอิ้นปู่เนาะแอดก็เลยเอิ้นปู่นำนะคะปู่ก็ยังหนุ่ม ประมาณ จักสี่สิบนี่แหละพี่น้องเออบ่ทันได้เฒ่านะคะปู่เราก็ยังบ่ทันได้เฒ่านะคะแต่ว่าเราได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะคะพี่น้องคะ ปู่เราก็เลยจอยเขาเจ้านี่แหละพี่น้องย่างเว้นปู่ก็บ่ได้ว่างนะคะพี่น้องคะแล้วก็ห้องก็สิส่งมาให้แอดมื้อนึงหั่นเนาะพี่น้องคะแอดก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเนาะค่ะก็บ่บ่บ่อ่าบ่อยากรบกวนเราให้เรามาสัมภาษณ์ให้จังซี่พี่น้องเพราะว่าปู่เราก็สิได้พักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้ามาเฮ็ดซอยเพิ่นน่ะนะพี่น้องคะอืมนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องมื้อนี้แนวทางของปู่ศรีสะเกษขุนหารนะคะข้ามโขงปู่เราให้วิ่งสองกับเก้านะคะพี่น้องคะวิ่งสองกับเก้าเน้นไปที่สองค่ะพี่น้องคะวิ่งสองกับเก้าเน้นไปที่สองนะคะเลขวินนะคะมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้านะคะพี่น้องคะเลขวินมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ให้ระวังสี่นะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องงวดที่ผ่านมา เมืองแน่พี่น้องคะนี่เขาวิ่งเก้า ให้ระวังหนึ่งจับคู่กันมาเลยได้พี่น้องหนึ่งเก้าในตารางกับมาหนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะงวดนี้ งวดนี้ปูละให้วิ่งสองกับเก้าเน้นไปที่สองแล้วก็ให้ระวังสี่นะคะพี่น้องคะให้ระวังสี่นะคะพี่น้อง เอาบัดนี้นะคะจับคู่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้จับคู่นะคะมีหนึ่งอ่ามีเก้าสองนะคะเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองหนึ่งนะคะสามตัวมีเก้า หกสอง แปดเก้าสองเน้นไปที่เก้าสอง เก้าหก สองเจ็ดเก้าหกสองนะคะพี่น้องคะเอาบัดนี้เฮากลับมาแคปหน้าจอกันเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ อ่าสำหรับแนวทางของปู่ศรีสะเกษขุนหารนะคะ อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอคู่กันนะคะพี่น้องคะในตารางของปู่เราก็เข้าดีนะคะแต่ว่าปู่เราว่า เอฟ ซี อ่าส่วนมากเพิ่นสิเบิ่งเลขวินนะคะถ้าพี่น้องบ่มักที่ปู่เราจับคู่ให้นี่พี่น้องจับวินเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้านะคะพี่น้องคะโต โตต้องระวังกะไม่นี่พี่น้องเบิ่งในงวดที่ผ่านมานี่ปู่เราวงกลมเก้าให้ระวังหนึ่งจับคู่กันมางวดนี้ปู่เราเน้นให้สองให้ระวังสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าจับคู่กับมีเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองหนึ่งเก้าหกสองแล้วก็แปดเก้าสองเน้นไปที่เก้าสองเก้าหกสองเจ็ดแล้วก็เก้าหกสองพี่น้องคะอย่าเผลออย่าเผลอเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าแนวทางของปู่เราเคยเข่าสามตัวตรง สองตัวตรงบนสองตัวตรงล่างนะคะพี่น้องคะฮือห้ามาแล้วเข่าแบบนี้สองวันแล้วค่ะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ศรีสะเกษขุนหารนะคะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่ศรีสะเกษขุนหารค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ศรีสะเกษขุนหารนี่พี่น้องอย่าเผลอเป็นเด็ดขาดนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่เราเคยเข้าสามตัวตรง สามตัวตรงสองตัวตรงบนบวกล่างเข้าแบบนี้มาสองงวดแล้วนะคะพี่น้องคะอ่าเพราะว่าก้อนนั้นเนาะอ่าพอพอดีเข้าสามตัวแล้วก็สองตัวตรงเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็หลุดหลุดไปสองงวดนะคะแล้วก็มาเข้าอีกเข้าสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างตรงๆนะคะพี่น้องคะนั่นแหละพี่น้องอย่าเผลอเป็นเด็ดขาดนะคะอาจสิมาในช่วงที่สมมุติว่าเฮาบ่ตามมาเลยพี่น้องสามตัวนี้มาดีดีนะคะพี่น้องคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเอาพี่น้องอย่าให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะบ่ว่าสิเป็นข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งด้วยพร้อมนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่งด้วยก็สิ อ่าแซงคิว ติดตามให้ก่อนนะนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยกับเดือนนี้มียี่สิบแปดมื้อเนาะพี่น้องเนาะเออยุ่งพร้อมโอ้ยยุ่งก็ได้ เดือนนี้มียี่สิบแปดมื้อพี่น้อง เออพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดกำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่เนาะค่ะเนาะอยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องทางช่องบ่ว่าสิเป็นข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทย โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ก่อนที่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะสิมีเบอร์โทรศัพท์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ พี่น้องสะดวกช่องทางใดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของอ่าปู่ศรีสะเกษขุนหารข้ามโขงพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่ากะ บอกได้คำเดียวว่าอย่าเผลอพี่น้องคะถ้าเผลอนี่มาสามตัว มาสามตัวเลยนะคะพี่น้องคะบ่อ่าบ่ได้เว้าเล่นนะคะเว้าอีหลีเลยนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดติดตามเนาะก็คือสิรู้นะคะว่าแนวทางของปู่เรา สร้างความฮือฮามาแล้วเข้าสามตัวตรงๆมาสองงวดแล้วเด้พี่น้องอืมมาสองงวดแล้วนะคะพี่น้องคะ อีก ครึ่งครึ่งครึ่งนาทีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอเวลาอีกครึ่งนาทีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ลงให้เบิ่งคำคำแน่จักหน่อยนะคะขอโทษขออภัยพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนพร้อมนะคะมื้อเช้านี้แอดไปธุระมาเนาะก็เลยได้ลงคลิปจ้าไปจักหน่อยนึงเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะ อันแล้วก็ปู่เราก็บ่ว่างเนาะค่ะเพราะว่าช่วงยามเว้นนี่ปู่เราก็ได้ซอยงานเพิ่นน่ะนะค่ะพี่น้องคะถมดินถมหยังเนาะพี่น้องเนาะเอ้าครบเวลาแล้วบัดนี้พี่น้องครบเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนพี่น้องค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ